โอ้ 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 โอ้แรงจริงๆเลยโอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยครับ ถอยใหม่ถอยใหม่ถอยใหม่ พอพอพอ พอพอ พอ โอ้ ช่างเอียว โอ้ย
เริ่มงานก็บรรเลงเลยครับ
เริ่มงานมาบรรเลงแล้ว โอ้ดู อย่าดราม่าเรื่องสนามนะครับเพราะเดี๋ยวก็ แก้ไขให้ สนาม ก็ทยอยทยอยกันเข้าสนามกันนะครับ รถเยอะมากครับ เอาละเอาละเอาละ เดินหน้าใหม่ <laughs> เอาจมแล้วเนี่ย จมเลย เรียบร้อยครับ โอ้สายเด่นฝั่งนู้นครับสายเด่น <laughs> ฝั่งนี้มันลงไม่ได้หรอกฝั่งนี้ลงแบบสนุกเลยแหละ ครับ นั่นแหละเดี๋ยวแล้วช่างเอี่ยวมาดิฟ <laughs> โอ้แล้วมาแล้วมาแล้ว เอาดิฟเลยดิฟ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  โอ้โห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 เอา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  ว้ายเรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเอา จมแล้ว โอ้ดิฟโชว์เลย โอ้นี่รถแรง เริ่มทยอยกันเข้ามาเยอะแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยสองคันแล้วครับตอนนี้ จมไปสองคันแล้ว อ่ามาดูช่างเอียวครับ จะแรงเหมือนทุกงานหรือเปล่า
ครับผมไม่ค่อยแรงครับ
เจ้านำเงินครับ โอ้ หนักครับนี่แบกมาหลายตันอยู่ครับ อ้าวเรียบร้อยดี โอ้ หน้าจมแล้ว โอ้ เรียบร้อยดีครับล้อหน้าด้วย โอ้ยมันหนักคนด้านหน้าน่ะ โอ้หน้าจมเลย
โอ้
โอ้
อัดมาอัดมากี่แคปซูลครับเนี่ย
กี่ตันครับนี่กี่ตันครับ
พูดหนักผมรู้แล้วว่าหนักอะไร ยังเดียวหนักอะไรเนี่ยบอกเลย
เป็นหินคลุกครับ ขนาดใส่ถ่วงล้างไว้นะเนี่ย โอ้โอ้นี่หนักคนด้านหน้าเนี่ย
นี่แหละหนักคนนี้แหละนี่
หนักคนอยู่ด้านหน้านะเนี่ย
เกี่ยวครับนะนี่
เออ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 แรงจริงๆครับ โอ้เต็มสนามแล้วครับ ก็จะจอดเป็นวงกลมครับ อ่ะจะหมดแล้วครับเหลืออีกไม่กี่คันครับ อาจจะถ่ายไม่ครบคัน รถเยอะจริงครับ รถรอมาแล้วครับ โอ้สไลด์ครับ แรงจริงๆครับ เอา โอ้ รถเขาแรงจริงเลยคันนั้นอ่ะโอ้โอ้สไลด์สไลด์เออเออ เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้ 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 โอ้แรงจริงๆเลย โอ้โอ้โอ้ เอาอีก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  เอาอีก เอาอีกเอาอีก โอ้โหโอ้โหโอ้ดิบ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  โอ้ โอ้ ว้าแรงจริงๆเลย
ตอนนี้ดี
สนามสนามเขาเละเป็นโจ๊กงานนี้แหละ
โอ้
สนามเละเป็นโจ๊กแหละโอ้โอ้
โอ้ดีจังครับ
โอ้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  เฮ้ยเหนื่อยแทน
โอ้โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้
โอ้สนามเขาเละเป็นโจ๊กเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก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  เอาอีกเอาอีกประดับดวงครับ โอ้ โอ้โอ้
โอ้มันเยอะ
เฮ้ย ร็อกกี้สายแรง
ร็อกกี้เหรอ
โอ้โห
ร็อกกี้
ร็อกกี้ร็อกกี้
กี้ไปชนเลย
โอ้ โอ้โอ้สไลด์แล้ว อย่าติดลมนะอย่าติดลมนะ น้ำมันหมดกี่ลิตรแล้วเนี่ย โอ้ยสงสารช่วงล่างเนี่ย โอ้ย โอ้ สนามก็เละเป็นโจ๊ก
ทีเด็ดใน
พอนี่สายหัวเลยครับ เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ